สวัสดีครับ นะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราแนะนำเรื่องการพับแขนเสื้อในแบบทอเราไปแล้วนะครับ เอ่อก็อย่าลืมไปกดติดตามและไปดูคลิปของเราได้นะครับ ถ้าใครที่ยังสงสัยหรือ ยังพับไม่ถูกต้องนะครับ ก็ไปกดติดตามแล้วก็กดดูในคลิปของพวกเราได้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเรื่องการใส่ซิ่ง การยัดท็อปในรูปแบบของทอครับ โดยวันนี้ผมจะมีผู้ช่วยนะครับ มาช่วยในการแนะนำเรื่องการใส่ซิ่งนะครับ เดี๋ยวเรารอพบกับเขาทั้งคู่เลยครับ เดี๋ยวครับ
ครับครับ
เดี๋ยวครับอ่านะครับ ผู้ช่วยผมมาแล้วนะครับ ทางด้านขวามือผมนะครับ พี่จากก้านะครับ อันนี้พี่จ่าตั้มนะครับ เดี๋ยวให้แนะนำตัว กับท่านผู้ชมกันหน่อยครับ
สวัสดีครับผมพันจ่าอากาศเอกสารัตน์สอนศิลป์ครับ
สวัสดีครับผมพันจ่าอากาศเอกธนรักษ์พุทธโอษครับ
อ่านะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าการใส่ซิ่งการรัดท็อปของทอเราทำกันยังไง ไปดูกันเลยครับ
ครับก็ขอบคุณผู้กองวิบูลย์ครับที่แนะนำให้ผมมานะครับสวัสดีครับผมพันจ่าอากาศเอกสารัตน์สอนศิลป์นะครับชื่อเล่นชื่อจากก้านะครับก็วันนี้ก็จะมานำมาแนะนำนะครับการใส่ซิ่งนะครับ ปัจจุบันนะครับมีหลากหลายวิธีนะครับในการใส่นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำการใส่ อยู่สองวิธีนะครับโดยก่อนที่เราจะมาแนะนำการใส่นะครับเดี๋ยวเราแนะนำอุปกรณ์นะครับที่เราจะใช้ ประกอบการสอนในวันนี้นะครับก็อันดับแรกครับหนึ่งนะครับ ซิ่งเหล็กนะครับ ครับซิ่งเหล็กนี้นะครับปกติแล้วนะครับ จะไม่มีเทปดำพันนะครับแต่ที่เราพันไว้เพื่อให้ง่ายต่อการใส่นะครับ และที่สำคัญเลยคือไม่ดึงขนหน้าแข้งนะครับในตอนตอนใส่นะครับ ครับต่อไปนะครับอุปกรณ์ที่สองคือซิ่งผ้านะครับ อุปกรณ์นี้นะครับก็ จะใช้ได้ดีนะครับเพื่อ มันเมื่อมันหนักนะครับใส่แล้วมันอยู่ทรงนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือ รัดท็อปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปไปดูวิธีการใส่นะครับในแบบแรกกันก่อนนะครับ
ครับก็ในกรณีที่หนึ่งนะครับเป็นการใส่แบบมีสายรัดท็อปนะครับก็เดี๋ยวจะใส่ให้ดูทั้งซิ่งเหล็กและซิ่งผ้าครับเริ่มจากซิ่งเหล็กก่อนเลยครับเดี๋ยวเราก็จากที่เราใส่ถุงเท้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะดึงขากางเกงขึ้นมาเพื่อให้ใส่ซิ่งเหล็กเข้าไป นะครับล็อก ให้แน่นพอดีแล้วก็ค่อยๆดึงขากางเกงสวมมันลงไป นะครับหรือใครไม่ถนัดก็ ทำตามที่ตัวเองถนัดครับ แต่ขอให้ซิ่งอยู่ด้านบนครับ เมื่อเสร็จปุ๊บจัดทรงของขากางเกงให้ชิด นะครับลงด้านล่างแล้วเราก็นำสายรัดท็อปมารัด ให้แน่นครับ ครับจับทรงขาอีกครั้ง เสร็จปุ๊บนำรองเท้า มาใส่ ครับ ดัดขากางเกง ให้เรียบร้อยดึงซิ่งให้อยู่ด้านบนรองเท้าเสร็จปุ๊บก็ผูกรัดมัดตึงรองเท้าของเราครับ กรณีนี้ แล้วแต่เลยครับว่าใครจะแน่นตึงแค่ไหนเอาที่สะดวกครับ สายรองเท้าที่เรามัดของของเราให้เรียบร้อยครับ เราก็จะจัดทรงอีกครั้ง นะครับในกรณีนี้ซิ่งเหล็ก ครับ จะประมาณนี้ครับ ซิ่งเหล็ก ต่อไปก็จะเป็นการใส่ซิ่งผ้านะครับเหมือนกันเลยทำเหมือนกันกับซิ่งเหล็กนะครับนำซิ่งผ้าที่เราใช้ มาใส่ไว้ในขากางเกงครับ เหมือนกันอันนี้จะค่อนข้างใหญ่หน่อย มีน้ำหนักทำให้ทรงสวย นะครับบางคนใช้อันเบา ตัดครึ่งหรือยังไงมันจะทำให้ทรงขากางเกงไม่มีน้ำหนักก็อาจจะไม่ค่อยเห็นทรงเท่าไหร่ นะครับแต่ผมถนัดแบบนี้ เหมือนกันเสร็จปุ๊บ นำรัดท็อปมารัด ให้ตึงครับจัดให้เรียบร้อยดึงขากางเกง เมื่อเสร็จ ได้ทรงนำรองเท้ามาใส่ สวมเข้าไปครับ จัดให้เรียบร้อย ก่อนที่จะทำการรัดครับ จากนั้นก็ค่อยๆรัดรองเท้าให้ตึง ครับเมื่อมัดเสร็จก็เก็บสายเหมือนเดิมทำเหมือนกันเลยครับกับซิ่งเหล็ก ลงมาครับ นี่ครับ ความแตกต่าง ระหว่างซิ่งเหล็กครับก็ มันเป็นน้ำหนักเบาก็อาจจะทำให้เห็นทรงได้น้อยแต่อีกอันนึงคือซิ่งผ้านะครับจะเห็นทรงที่ชัดเจนขึ้นครับ ครับ
ครับและยังมีอีกหนึ่งวิธีครับที่กองทัพอากาศเราใช้ในการใส่ซิ่งและรัดท็อปครับโดยใช้สายยางยืด นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากหัวหน้าแผนกนะครับเป็นผู้แนะนำเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
อ่ะก็อันนี้เป็นอีกอีกวิธีหนึ่งในการ ยัดท็อปนะครับ ซึ่งมันเป็นสายรัด นะครับผมขออนุญาตให้ดูก่อน ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าอย่างนี้เห็นไหม มันจะเป็นสายรัดนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเมืองนอกเขาก็นิยมใช้กัน แล้วก็ ในกองทัพอากาศจะมีขายที่พิพิธภัณฑ์ทอพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศนะครับ ไม่กี่บาทเอง วิธีการก็คือพอเราใส่คอมแบทเรียบร้อยแล้ว ก็เอาสายรัดเนี่ย รัดที่คอมแบท นะครับ แล้วค่อยม้วน ขากางเกงเข้าไป มันก็จะอยู่ลักษณะนี้ ข้อดีก็คือเวลาเราต่อให้เราถอดรองเท้า อย่างเช่นไปเข้าร่วมพิธีสงฆ์เข้าวัดเข้ อะไรเงี้ย ขากางเกงก็จะรัดอยู่ในลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าต้องระวังไม่ให้ไม่ให้ขากางเกงมันเลื่อนขึ้นมาเยอะ ต้องไปซื้ออันที่ดีหน่อย ใส่แล้วจะเป็นลักษณะนี้
ไม่ยากใช่ไหมครับสำหรับการใส่ซิ่งและรัดท็อปในรูปแบบของกองทัพอากาศเรานะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนเรื่องการใส่หมวกไบเล่นะครับ การจัดทรงหมวก การแต่งหมวกนะครับว่ากองทัพอากาศเราโดยเหล่าอากาศโยธินเนี่ยใส่หมวกไบเล่กันยังไงนะครับ เดี๋ยวโปรดติดตามคลิปต่อไปของพวกเราด้วยครับ ขอบคุณครับ